สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
สวัสดีครับได้เวลาของจับจ้องมองจีนครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในทุกมิติกับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาได้สร้างความสูญเสียและความเสียหายเกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยประเทศเมียนมารวมไปถึงประเทศจีนโดยเฉพาะเมียนมาครับมีความสูญเสียมากที่สุดมีผู้เสียชีวิตหลายพันรายแต่ในขณะเดียวกันก็มีคำกล่าวที่ว่ายามยากช่วงวิกฤตต่างๆก็เป็นช่วงเวลาในการพิสูจน์มิตรแท้เราได้เห็นความเคลื่อนไหวของประเทศจีนครับในการส่งความช่วยเหลือมาให้กับเมียนมาและไทยไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือทางด้านการกู้ภัยรวมไปถึงความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมวันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับคุณชุยผู้สื่อข่าว CMG ครับสวัสดีครับคุณชุยครับ
สวัสดีครับคุณปิงครับ
คุณชุยครับก่อนอื่นอยากจะถามถึงความสนใจในการติดตามข่าวสารของชาวจีนครับนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาชาวจีนเขาติดตามข่าวสารเรื่องนี้ใกล้ชิดขนาดไหนครับ
ชาวจีนซึ่งรวมทั้งผมด้วยนะครับล้วนให้ความสนใจเป็นพิเศษกับแผ่นดินไหวที่เมียนมาเพราะเมียนมาติดกับมณฑลยูนนานของจีนนะครับในวันที่เกิดแผ่นดินไหว เพื่อนๆของผมพากันแชร์ข่าวในโซเชียลมีเดีย แผ่นดินไหวครั้งนี้มีความรุนแรงมากนะครับหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วสื่อหลักจีนรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องทันทีนะครับยกตัวอย่างเช่น China Media Group ได้รายงานความคืบหน้าการกู้ภัยแผ่นดินไหวครั้งนี้ผ่านโทรทัศน์วิทยุและนิวมีเดียตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผู้สื่อข่าวของห้องผลิตรายการที่ย่างกุ้งแห่งศูนย์เอเชียแอฟริกา China Media Group เดินทางถึงสถานที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเพื่อรายงานข่าวครับ
ถึงแม้ว่าเมียนมาและไทยจะได้รับความเสียหายค่อนข้างมากแต่ว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเห็นว่าก็ส่งผลกระทบกับประเทศจีนด้วยแล้วในจีนเองตอนนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นขนาดไหนครับ
แผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้หลายพื้นที่ของมณฑลยูนนานนะครับรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ส่วนมณฑลกุ้ยโจวและเขตปกครองตนเองชนเผ่าช่วงกวางซีของจีนก็มีรายงานว่ามีการสั่นสะเทือนด้วยนะครับ แผ่นดินไหวทำให้เมืองรุ่ยลี่เขตเต๋อหงมณฑลยูนนานของจีนนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายยังมีอาคารบางแห่งได้รับความเสียหายแต่ไม่ได้พบมีผู้เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมกรมการคลังและกรมการบริหารเหตุฉุกเฉิน ของมณฑลยุนนานนะครับได้จัดสรรเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหววงเงินห้าล้านหยวนให้กับเขตเต๋อหงสนับสนุนการกู้ภัยฉุกเฉินป้องกันภัยที่เกิดตามมาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นต้นนะครับ
คราวนี้อยากจะถามเกี่ยวกับท่าทีและความเคลื่อนไหวของผู้นำจีนอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับเห็นว่านับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ทางด้านของประธานาธิบดีสีเองก็ได้ส่งสารแสดงความเสียใจกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีนส่งสารแสดงความเสียใจถึงพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำเมียนมาต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมานะครับนายสีจิ้นผิงกล่าวว่ารู้สึกตกใจเมื่อทราบข่าวเมียนมาเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายและทรัพย์สินเสียหายจำนวนมาก ข้าพเจ้าในนามของรัฐบาลจีนและประชาชนจีนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้เสียชีวิตและขอปลอบขวัญครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยด้วยความจริงใจ ประเทศจีนและเมียนมาเป็นประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขครับ ทั้งสองประเทศมีมิตรภาพฉันพี่น้องที่ลึกซึ้งทั้งนี้จึงยินดีให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นแก่เมียนมาและสนับสนุนผู้คนในพื้นที่ประสบภัยเอาชนะภัยพิบัติและสร้างเรืองของพวกเขาขึ้นใหม่โดยเร็วนอกจากนี้นะครับนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีนได้ส่งสารแสดงความเสียใจถึงนางแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทยกรณีเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทย นายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนส่งสารแสดงความเสียใจถึงมาริกเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศไทยในเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ
คราวนี้อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของความช่วยเหลือแล้วก็ระบบการกู้ภัยของประเทศจีนบ้างครับอย่างเวลาที่ประเทศจีนเขามีภัยพิบัติเขามีการส่งเรื่องของทีมกู้ภัยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเข้ามารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีระบบยังไงบ้างครับ
หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวจึงเริ่มกลไกฉุกเฉินอย่างรวดเร็วดำเนินงานกู้ภัยและความคุ้มครองทางกงสุลอย่างเต็มที่ ทีมกู้ภัยมณฑลยุนนานเดินทางถึงเมียนมาหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นทีมกู้ภัยสากลทีมแรกที่เข้าถึงพื้นที่ประสบภัย และร่วมกับกองกำลังกู้ภัยท้องถิ่นช่วยผู้รอดชีวิตทีมกู้ภัยแห่งชาติจีนทีมกู้ภัยนานาชาติจีนทีมกู้ภัยเขตบริหารพิเศษฮ่องกงและทีมกู้ภัยนานาชาติของสภากาชาดจีนก็ได้เดินทางถึงเมียนมาให้ความช่วยเหลือ กองกำลังกู้ภัยพลเรือนของจีนก็เข้าถึงเมียนมาด้วย โดยมีผู้เชี่ยวชาญเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ประมาณ สี่ร้อย รายเข้าร่วมการกู้ภัยในพื้นที่ต่างๆของเมียนมา จนถึงเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สาม เมษายนได้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิต เก้า รายโดยผู้รอดชีวิตคนที่ เก้า ได้ถูกฝังอยู่ในซากปรักหักพังนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง
พูดถึงระบบแล้วแน่นอนนะครับว่าแผ่นดินไหวเวลาเราไปเทียบกับภัยพิบัติอื่นๆหลายคนจะกล่าวว่าแผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติที่ไม่สามารถเตือนได้ล่วงหน้าได้แล้วประเทศจีนเองเขามีระบบการเตือนภัยยังไงบ้างครับ
หลายปีมานี้ระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวของจีนมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ มีการสร้างโครงการเตือนภัยแผ่นดินไหวแห่งชาติจีนให้แล้วเสร็จอย่างรอบด้านเปิดให้บริการข้อมูลการเตือนภัยแผ่นดินไหวและรายงานความรุนแรงอย่างรวดเร็วแก่สังคมจีน โดยโครงการดังกล่าวได้สร้างสถานีตรวจวัด หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แห่งได้สร้างเครือข่ายการเตือนภัยแผ่นดินไหวใหญ่ที่สุดในโลกเราต้องยอมรับว่าการพยากรณ์แผ่นดินไหวเป็นปัญหาระดับโลกนะครับแต่จีนใช้ความพยายามอย่างไม่ลดละในเรื่องนี้มาโดยตลอด ก็คือเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนนะครับอำเภอไห่เฉิงมณฑลเหลียวหนิงของจีนเกิดแผ่นดินไหว เจ็ดจุดสาม ริกเตอร์ ก่อนหน้าแผ่นดินไหวไห่เฉิงหน่วยงานแผ่นดินไหวของจีนได้ตรวจจับสถานการณ์ผิดปกติทางธรณีวิทยา บริเวณโดยรอบไห่เฉิง จึงได้พยากรณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยความสำเร็จล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางการท้องถิ่นอพยพชาวบ้านอย่างทันท่วงทีกล่าวได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์แผ่นดินไหวนะครับ ส่วนหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวการเตือนภัยมีความสำคัญยิ่งซึ่งก่อนหน้าเหตุแผ่นดินไหวเมียนมาสองวันนะครับเมืองหลังฝังซึ่งอยู่ห่างจากกรุงปักกิ่ง ห้าสิบห้า กิโลเมตรเกิดเหตุแผ่นดินไหว สี่จุดสอง ริกเตอร์ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้เพียง เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับเครือข่ายเตือนภัยและแผ่นดินไหวของจีนก็ได้แจ้งเตือนผ่านมินิโปรแกรมของ WeChat ชาวจีนจำนวนมากบอกว่าได้รับการแจ้งเตือนจากมือถือในเที่ยงคืน จึงรีบใช้มาตรการหลบหนีแต่รักษาความปลอดภัยของตนไว้ได้นะครับ
คราวนี้มาดูความช่วยเหลือที่จีนส่งไปให้กับประเทศที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวครั้งนี้อย่างประเทศไทยและประเทศเมียนมาบ้างจีนเองมีการส่งผู้เชี่ยวชาญส่งทีมกู้ภัยไปช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
วันที่ สามสิบ มีนาคม ทีมกู้ภัยนานาชาติจีนที่มีสมาชิก หนึ่งร้อยสิบแปด คนพร้อมด้วยอุปกรณ์และวัสดุกู้ภัยเดินทางไปยังพื้นที่ประสบภัยเพื่อดำเนินงานกู้ภัยฉุกเฉินโดยทีมนี้ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหววิศวกรโครงสร้างพนักงานกู้ภัยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และทีมสุนัขกู้ภัยนะครับพกพาเครื่องตรวจจับสิ่งมีชีวิตอุปกรณ์รื้อถอนและระบบโรงพยาบาลสนามทีมกู้ภัยนานาชาติจีนก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศสองพันสิบเอ็ดนะครับเคยเข้าร่วมการกู้ภัยสากล ยี่สิบ กว่าครั้งอาทิสึนามิในอินโดนีเซียและแผ่นดินไหวที่ปากีสถานและเนปาลได้รับการรับรองจากสหประชาชาติเป็นทีมค้นหาและกู้ภัยขนาดหนักโดยภารกิจกู้ภัยครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการแบกรับภาระหน้าที่ของจีนที่ปฏิบัติตามแนวคิดประชาคมมนุษย์ที่มีอนาคตร่วมกันอีกครั้งครับ
ทีนี้นอกจากความช่วยเหลือด้านการกู้ภัยแล้วเห็นว่าประเทศจีนเองยังมีการส่งความช่วยเหลือในด้านอื่นไปให้กับประเทศไทยประเทศเมียนมาโดยเฉพาะเมียนมาที่มีการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมด้วยใช่ไหมครับ
จีนได้ประกาศให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนให้เมียนมาคิดเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยล้านหยวนได้จัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่ต้องการอย่างเร่งด่วนรวมทั้งเต็นท์ชุดปฐมพยาบาลอาหารน้ำดื่มส่งถึงเมียนมาแล้วนอกจากนี้หน่วยกู้ภัยของจีนยังเปิดบริการให้การรักษาฟรีให้กับชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัยที่เมียนมา
สุดท้ายนี้ครับคุณชุยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภัยพิบัติแผ่นดินไหวอย่างที่มีคำกล่าวที่ว่าช่วงเวลาของความยากลำบากเป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์มิตรแท้แล้วเหตุการณ์นี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นอย่างไรว่าประเทศจีนมีความสัมพันธ์อันดี
ผมคิดว่าการกู้ภัยครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงจีนไทยใช้อื่นไกลพี่น้องกันและมิตรภาพฉันพี่น้องจีนเมียนมาอย่างเต็มที่นะครับ จีนให้ความช่วยเหลือปฏิบัติการกู้ภัยยินดีจัดส่งพนักงานกู้ภัยมืออาชีพอุปกรณ์และสิ่งของทุกเมื่อทุกเวลานะครับเจ้าหน้าที่เมียนมาก็กล่าวว่าเมียนมาขอขอบคุณความช่วยเหลือที่จริงใจของจีนนะครับและจะเก็บไว้ในใจกล่าวได้ว่า ธรรมชาติโหดร้ายแต่ยังมีรักอยู่ในโลกจีนจะจับมือกับไทยและเมียนมาเอาชนะความยากลำบากร่วมกันและฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันครับ
อย่างที่คุณชุยบอกนะครับว่าประเทศจีนจะจับมือกับประเทศไทยและเมียนมาในการฝ่าฟันอุปสรรคและความยากลำบากต่างๆไปด้วยกันก็เหมือนคำกล่าวที่ว่ามิตรในยามยากคือมิตรแท้นั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชุยมากนะครับขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับกลับมาจะพาไปเที่ยวที่เมืองจางเจียเจี้ยครับจะพาไปพิพิธภัณฑ์ภาพวาดจากหินทรายจะสวยงามแปลกตาขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาจับจ้องมองจีนครับ